สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันนางสาวสรุดาศรีบุญเรืองนะคะ นักศึกษาสาขาวิชาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้านะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่มทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรม 4 ปีและ 5 ปีกันนะคะ วันนี้ก็ไปตามหารุ่นพี่กันเลยค่ะ ตามมาค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้ากันนะคะ เราเจอเป้าหมายของเรากันแล้วค่ะ มากันเลย สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะคะ
ครับ
พี่ๆชื่ออะไรกันคะ
พี่ชื่ออันครับสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้าครับ
ชื่อเพียวนะครับ สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้าครับ
พี่เรียนหลักสูตรกี่ปีคะ
โอ้พี่เรียนหลักสูตร5ปีนะครับ
อ๋อ รบกวนพี่ๆอธิบายเกี่ยวกับหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า 5 ปีได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังนะครับ สำหรับหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้านะครับจะรับผู้ที่สำเร็จการศึกษา จากสายปวชนะครับและสายม.6 หรือเทียบเท่านะครับเพื่อเข้าศึกษาต่อในสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า และสาขาผู้พี่จะมีทั้งหมด170หน่วยกิตตลอดหลักสูตรนะครับ
อ๋อ แล้ว170หน่วยกิตนี่แบ่งเป็นหมวดหมู่วิชายังไงบ้างคะ
เดี๋ยวอันนี้พี่จะให้พี่เพียวพูดให้ฟังนะครับ
โอเคค่ะ
ได้ครับ 170หน่วยกิตใช่ไหมครับ จะแบ่งออกเป็น 3 หมวดนะครับ หมวด 1 คือหมวดวิชาศึกษาทั่วไปนะครับ หมวดนี้จะมีทั้งหมด 30 หน่วยกิตนะครับ ต่อไปเป็นหมวดที่2คือหมวด วิชาเฉพาะนะครับ หมวดนี้จะมีทั้งหมด 134 หน่วยกิตนะครับ โดยหมวดนี้จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มย่อยนะครับ กลุ่มย่อยแรกคือ กลุ่มวิชาทางการศึกษา กลุ่มนี้จะมีทั้งหมด 50 หน่วยกิตครับ และกลุ่มที่ 2 คือ กลุ่มวิชาทางวิศวกรรม จะมีทั้งหมด 84 หน่วยกิตครับ ต่อไปหมวดที่ 3 นะครับ คือหมวดเลือกเสรี หมวดนี้จะมีทั้งหมด 6 หน่วยกิตนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีน้องๆที่สนใจจะเข้าศึกษาต่อใน คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนี่ต้อง มีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
คุณสมบัติใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับที่พี่บอกข้างต้นครับ จะเป็นผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากปวชม.6 หรือเทียบเท่านะครับ ในสาขาเราจะไม่มีผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากปวสมานะครับ เพราะว่าสาขาเราไม่ได้เปิดเทียบโอนครับ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ
ผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอพี่ๆอีกกลุ่มหนึ่งกันแล้วนะคะเข้าไปสัมภาษณ์พี่ๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอรบกวนสอบถามหน่อยนะคะ พี่ๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
สวัสดีครับผม วุฒินะครับครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้าคบ4ปีนะครับ
สวัสดีค่ะ เบลคบ4ปีค่ะ
พอดีเลยค่ะอยากจะทราบว่าหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรม4ปีเนี่ยมีโครงสร้างหลักสูตรกันยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับ โครงสร้างหลักสูตรนะครับของเราก็จะเรียนทั้งหมด135หน่วยกิตนะครับ ก็จะแบ่งเป็น3หมวดนะครับหมวดแรกก็คือ หมวดวิชาการศึกษาทั่วไปนะครับก็จะมีทั้งหมด30หน่วยกิตนะครับหมวดที่2ก็จะเป็นวิชาชีพเฉพาะนะครับ ก็จะแบ่งเป็น2หมวดย่อยนะครับก็คือ เป็นวิชาทางการศึกษา34หน่วยกิตนะครับแล้วก็วิชาชีพเฉพาะสาขาอีก65หน่วยกิตนะครับและหมวดที่3นะครับ จะเป็นหมวดวิชาเลือกเสรีนะครับ6หน่วยกิตครับ
แล้วถ้าเกิดว่าน้องๆที่เรียนจบแล้วเนี่ยอยากจะศึกษา ที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม น้องๆต้องมีคุณสมบัติแบบไหนบ้างเตรียมตัวไงบ้างคะ
ค่ะของเรานะคะหลักสูตร 4 ปีของเราจะรับวุฒิผู้ที่จบม.6 ปวช หรือว่าเทียบเท่านะคะ หลักสูตรของเราก็จะเรียน 3 ปี แล้วก็อีก 1 ปีเราจะออกฝึกสอนกันค่ะ ซึ่งเราจะใช้เวลาเรียนสั้นลงกว่าหลักสูตร 5 ปีนะคะ ซึ่งกลุ่มของเราจะเน้นไปในทางวิชาชีพครู และวิชาบังคับเฉพาะสาขาค่ะ เพื่อให้ได้บุคลากรทางการศึกษาและครูที่สมบูรณ์ ภายในระยะเวลา 4 ปี ก็อย่างไรก็ตามถ้าคนที่จบการศึกษาไปแล้วนะคะ ก็ยังคงต้องสอบใบประกอบวิชาชีพของครุสภาอยู่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
แล้ว หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรม4ปีกับ5ปีถ้าเทียบกันชัดๆแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคะ
ครับหลักสูตรของ5ปีใช่ไหมครับจะเน้นไปในทางของวิศวกรรมไฟฟ้าครับ เป็นสัดส่วนใหญ่ส่วนหลักสูตร4ปีนะครับจะเน้นไปในเชิงของ วิชาทางการศึกษานะครับก็คือวิชาชีพครูครับ
อ๋อโอเคค่ะงั้นขอขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็รู้กันแล้วนะคะว่าหลักสูตรคอบ4ปีกับคอบ5ปีแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราจะสรุปไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ